ก็สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ ยินดีเข้าสู่ช่อง จำนาญ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิง พาเที่ยวพาเพลินนะครับ ก็ สวัสดี เอฟ ซี ช่องจำนาญ Channel เดิมนะครับ วันนี้ก็มีเหรียญ รอห้า มาให้ชมนะครับ ก็มีเหรียญใหม่มาให้ชมนะครับ กว่าจะได้เหรียญนี้มาก็นานนะครับ หลายปีเลยนะครับเหรียญนี้ หลังจากที่ผมได้มาก็เลี่ยมทอง ใส่กรอบให้เมียนะครับ แต่ก็ วันนี้ก็ได้เหรียญนี้มานะครับ เป็นเหรียญ ของรัชกาลที่ห้านะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น พระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่ห้านะครับ ที่เขียนคำว่า หันหันพระพักตร์ไปทางด้านซ้ายนะครับหันพระพักตร์ไปทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะมี พระปรมาภิไธยของรัชกาลที่ห้านะครับจุฬาลงกรณ์ปรนะครับแล้วก็ พระจุลจอมเกล้าเจ้ากรุงสยามนะครับ เป็นพระบรมฉายาลักษณ์หันพระพักตร์ไปทางเบื้องซ้ายนะครับ ก็ทรง ฉลองพระองค์ด้วยชุดเต็มยศนะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์ของเหรียญนี้นะครับก็ รัชกาลที่ห้า ก็มีหนวดนะครับ ก็เป็นเหรียญที่สวยงามมากนะครับ ผมก็ได้ไป บูชามานะครับ นานแล้วนะครับที่ไม่ได้นำเสนอเหรียญนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ ของรัชกาลที่ห้าโดยตรงนะครับ เป็นเหรียญที่สมบูรณ์อยู่นะครับ โดยรอบนะครับ แล้วก็มาด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะ เขียนคำว่า หนึ่งอัดนะครับ เขียนคำว่าหนึ่งอัดด้านซ้ายและอัดด้านขวานะครับ แล้วก็รศหนึ่งศูนย์เก้านะครับ แล้วก็จะเป็น พระสยามเทวาธิราช ทรงนั่งนะครับ ทรงนั่งบนธงนะครับและถือ ถือจักรนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญทองเนื้อ ทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ เป็นเหรียญอัดนะครับ เหรียญอัดหนึ่งอัดนะครับ เนี่ยด้านหลังก็เป็น พระสยามเทวาธิราชนะครับ ทรงนั่งบนธงนะครับถือคทานะครับรศหนึ่งศูนย์เก้านะครับ ก็เป็นเหรียญที่สวยงามอีกเหรียญหนึ่งนะครับเหรียญน่าสะสมอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ใครที่ชอบเหรียญนะครับก็สะสมไว้ ไว้บูชา พกติดตัวไปไหนมาไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเป็นเหรียญรห้า ด้านหน้ารห้าข้างหลังพระสยามเทวาธิราชนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังช่องจำนาญ Channel นะครับผมก็ได้เปลี่ยนช่องใหม่นะครับเพราะว่าผมจะเน้น ไอ้ไป บันทึก แสดงหมอลำของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาให้ชมกันนะครับ ก็มีสลับกันไปนะครับเหรียญมั่ง ไปเที่ยวณที่วัดต่างๆมั่งนะครับไปเที่ยวงานบุญงาน พระป่างานกฐินนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับ